สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทาง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเด้อพี่พี่จ๋ากับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ของวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปในรอบนี้เนาะซึ่งแอดให้เด่นที่ เจ็ด สอง สี่ ไป หรือชุดวินใน สาม ตัวนี้แอดเน้นวิ่งรูดไปที่ เจ็ด นะคะ ผลที่ออกนะคะก็คือ สาม หก สาม หก เจ็ด สี่ แปด ศูนย์ นะคะ ล่างของ หก ตัวก็คือ สาม หก ล่างแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะ แอดก็ต้องสรุปหมดนะคะ ล่างของสี่ตัวก็คือ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ วิ่งรูดที่ เจ็ด มา เน้นไปที่ เจ็ด มา เจ็ด สี่ เข้าชุดวินนะคะ เจ็ด สี่ เข้าชุดวินนะคะ พี่พี่จ๋า อ่า ล่า อ่า บน สี่ แปด ศูนย์ แอดหลุดไปเนาะ ก็จะมาในชุดวิน แอดเน้นไปที่ เจ็ด มาจริงๆด้วยนะคะ ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่ตำ อ่า ทำแนวทางนะคะ นำแนวทางของแอดไปวิ่งรูดนะ ตัวเด่นเจ็ดนะคะ ตามกันต่อเลย ตามกันต่อเลยกับลาวพัฒนา อ้าว แอดทำไมเขียนวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วพี่น้อง วันที่ ยี่สิบสอง นะ ขอแก้หน่อยวันที่ อ่ะ มาดูตัวเด่นกัน เด่นในวันนี้นะคะ แอดให้เด่นไปที่ สาม นะ เก้า หนึ่ง หรือใครจะจับชุดวินใน นี้นะคะ แต่ว่าสายวิ่งสายรูดแอดรูดแอดรูดไปที่ สาม เน้นไปที่ สาม นะคะ สามตัวจับคู่จะมี สามศูนย์ สามเจ็ด นะคะ เก้าศูนย์ เก้าแปด ส่วนหนึ่งนั้นแอดให้ไปที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด นะคะ มาดูตัวที่แอดเน้น เดี๋ยวยกให้ดูใกล้ๆนะพี่พี่จ๋า อ่า เด่นสาม เด่นสาม เด่นสามนั้นแอดเน้นไปที่ สามศูนย์ เก้าศูนย์ หรือ หกศูนย์ นะคะ แล้วก็ หนึ่งแปด อ่ะ จดไว้แค่ไว้สำหรับลาวพัฒนานะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ